เฮ้ย ข้อมูลสวนทางกันขนาดเนี้ยแล้วตูจะเชื่อใครดีฟะเนี่ย การกินผลไม้ที่มีรสหวานมีน้ำตาลฟรุกโตสแล้วก็มีคนที่ให้ข้อมูลเราสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือให้กินได้ไม่เป็นไรหรอกกินกันมายาวนานแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตาทวด มีแต่ประโยชน์ กับอีกข้อมูลหนึ่งก็คือ อย่าไปกินเลยฟรุกโตสอ่ะน้ำตาลที่มาจากธรรมชาติกินเข้าไปมันก็ร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เอาไปเปลี่ยนเป็นไขมันอย่างเดียวที่ตับ เอ๊ะจะเชื่อใครดี มาจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับสำหรับเรื่องนี้นะเถียงกันจนแบบ ทะเลาะกันไปข้างหนึ่งเลยนะไอ้กินฟรุกโตสเนี่ย <laughs> นะอ่าคืออย่างนี้ น้ำตาลฟรุกโตสอ่าเอาฟอร์มธรรมชาติก่อนนะอ่าที่มาจากธรรมชาติอ่ามาจากโดยเฉพาะมาจากผลไม้สุก มีอะไรอีกน้ำผึ้งอ่าที่จะมาจากธรรมชาติคือฟรุกโตสนะอ่ะพอเวลาที่เรากินผลไม้เข้าไปก็เข้าสู่กระบวนการ digestion ย่อยดูดซึมนะครับอ่ะเวลาที่พอเราเอ่อย่อยนะย่อยปุ๊บเนี่ยไอตัวผลไม้เนี่ยมันก็จะปลดปล่อยนะจะระบบย่อยเราจะปลดปล่อยสิ่งที่เป็นพลังงานอยู่ภายในผลไม้ออกมาก็จะมีตัวกลูโคสกับฟรุกโตสอ่าสองตัวทีนี้ที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือไอตัวฟรุกโตสกลูโคสมันง่ายพอมันเข้าไปแล้วก็คืออินซูลินพาไปไหนก็ไปได้หมดไปได้ทุกที่แต่ฟรุกโตสเนี่ยเป็นโมเลกุลที่ร่างกายใช้สดๆเลยไม่ได้ จะต้องให้ตับจัดการให้เพราะโมเลกุลชนิดนี้เซลล์ปกติในร่างกายมนุษย์มันจัดการไม่ได้ นี่ก็เลยต้องส่งไปที่ตับอ่าตับก็จะมีหน้าที่เอาเจ้าน้ำตาลฟรุกโตสตัวนี้นะครับไปเปลี่ยนให้อยู่ในสภาพที่ทุกเซลล์ใช้ได้คือเปลี่ยนไปเป็นกลูโคสอ่าก็เป็นกระบวนการของตับไปใช่ไหมทีนี้ตับก็จะเอาพลังงานนี้เปลี่ยนเป็นกลูโคสแล้วก็เข้าสู่ระบบเหมือนกับกินกลูโคสปกติใช้ได้ทุกเซลล์ happy ending อ่าแต่ถ้าว่าฟรุกโตสอ่ะที่ตับเปลี่ยนออกไปเนี่ยเป็นกลูโคสเนี่ยใช้ไปให้กับร่างกายสมมติว่ามันมีเยอะมีฟรุกโตสมากเลยเรากินเข้ามาเยอะมากมันเหลือสิพอมันเหลือแล้วเนี่ยนะครับตับของเราจะทำยังไงต่อไปในขณะที่พลังงานเพียงพอแล้วตับจะเอาฟรุกโตสเนี่ยนะครับเปลี่ยนสภาพแปลงสภาพไปเป็นไกลโคเจนแปลงเป็นไกลโคเจนแล้วก็ฝากเก็บไว้ในร่างกายไว้ในเซลล์ตับเองประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับอ่าแล้วก็ฝากไปสู่บริเวณพวกเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อสามารถเก็บไกลโคเจนได้ด้วยประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัมนะบางคนอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้คนกล้ามใหญ่ๆตัวใหญ่ก็อาจจะเพิ่มได้อีกสักหน่อยนะอ่ะก็คือยังยังไม่เป็นไขมันนะเปลี่ยนเป็นไกลโคเจนก่อนแต่สมมุติว่าอ้าวในขณะนั้นอ่ะไกลโคเจนมันก็เต็มอยู่แล้วนี่ไม่มีที่จะไปต่อแล้วทำยังไง ตับจะต้องเปลี่ยนตัวฟรุกโตสที่เหลืออยู่ไปเป็นไขมัน นะฮะกระบวนการนี้เขาเรียกว่า de novo lipogenesis นะ ไอตัว de novo lipogenesis เนี่ย คือกระบวนการสร้างไขมันใหม่ โดยการที่เปลี่ยนน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยหรือแม้แต่กลูโคสก็ช่างเปลี่ยนไปเป็นฟอร์มของไขมัน ทีนี้ทำไมตับ ถึงต้องเปลี่ยนเจ้าตัวฟรุกโตสเป็นไขมัน ทำไมไม่เก็บเป็นฟรุกโตสแล้วลอยลอยอยู่ในเลือดไว้ก่อนเดี๋ยวจะใช้ค่อยใช้ฟรุกโตสกับกลูโคสก็คล้ายๆกัน น้ำตาลคือน้ำตาลเวลาใช้นี่มีประโยชน์แต่เวลาเหลือเนี่ยจะต้องรีบเคลียร์ออกเพราะว่าเวลาเหลืออยู่ในเลือดไว้รอสต็อกในเลือดเนี่ยมันสร้างปัญหามากกว่านะ คือมันจะทำปฏิกิริยากับโปรตีน แล้วมันก็จะเกิดอนุมูลอิสระขึ้นที่เขาเรียกว่า Advanced Glycation End Product หรือเรียกว่า เอ จี อี ยิ่งโดยเฉพาะในฟรุกโตสเนี่ยมันโหดกว่ากลูโคสอีกนะบอกกลูโคสเวลามันท่วมอยู่ในเลือดเยอะๆเนี่ยมันจะเกิด เอ จี อี เยอะนะ หลอดเลือดเราจะพังเร็วเราจะแก่เร็วเราจะมีมวลสารความแก่เยอะอนุมูลอิสระมากใช่ไหมในฟรุกโตสเนี่ยนะ มันทำปฏิกิริยาแรงกว่ากลูโคสอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ เท่าเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ว่าแบบร่างกายใครไปปล่อยให้ฟรุกโตสขังอยู่ในเลือดอย่างนั้นนะครับคุณแก่คูณสิบคูณเจ็ดเลยนะ คือมันจะเร็วมากนะเร็วกว่าการกินกลูโคสธรรมดาอีกนะคั่งในเลือดนี่อันตราย ตับของมนุษย์ทุกคนน่ะจึงไม่ยอมเลยไม่ยอมเก็บไอ้ตัวนี้รอไว้ในเลือดเลยถ้าเก็บเป็นไกลโคเจนไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นไขมันโดยเร็วเพราะปลอดภัยกว่าแล้วไขมันที่มันเปลี่ยนเนี่ยนะ กระบวนการไอ้ de novo lipogenesis เนี่ย มันเปลี่ยนเป็นไขมันชนิดไหนเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์อ่านี้พอเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์เสร็จปุ๊บนะอ่ามันจะเป็นยังไง ตับก็จะปลดปล่อยลงสู่กระแสเลือดเพื่อให้เอาไอ้ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันมีระยะเวลาในในใน half-life ที่จะรอในเลือดได้ที่จะวนเวียนให้ร่างกายรอใช้ได้ นะมันก็จะส่ง แปลงแล้วก็ส่งไปสู่ในเลือดเป็นไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเวลาที่เราใช้ฟรุกโตสไปหมด พอตัวไตรกลีเซอไรด์เราเพิ่มขึ้นเยอะเกินไปแล้วตอนนี้ เฮ้ย มากเกินไปแล้วนะเกินกว่าเป็น standby ปกติที่ร่างกายเหมาะสม ร่างกายก็จะเอาไตรกลีเซอไรด์นี้บริหารใหม่ถ้าอยู่มากขนาดนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาละ ก็จะเริ่มเอาไตรกลีเซอไรด์ไปเก็บไว้ในพื้นที่ที่เก็บได้นานขึ้นกว่าในกระแสเลือด ไปเก็บไว้ที่ที่ปลอดภัยขึ้นมาหน่อยนึงใต้ผิวหนัง ก็จะเก็บอยู่ตามผิวหนังตามความอ้วนรอบร่างกายเราทั้งตัวเลยอันนี้เก็บทั้งตัวเลย นะอินซูลินพาไปช่วยนี่อินซูลินก็พาไปเก็บช่วยเก็บช่วยเก็บช่วย อ่ะก็เป็น buffer ไว้เป็นไขมันรอการใช้งาน เวลาที่ระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดพร่องไม่พอใช้ ไอ้ ที่อยู่ใต้ผิวหนังก็จะถูกลำเลียงออกมาผ่านกระบวนการไลโปไลซิสนะเมื่อกี้ lipogenesis คือสร้างนะแต่อันนี้คือ lipolysis คือเอาออกซึ่งฮอร์โมนคนละตัวกันเป็นตัวไปบังคับอ่ะอันนั้นอาจารย์ได้พูดไปก่อนหน้านั้นละ ทีนี้ พอ มันเก็บไว้แล้วมันก็จะ control อยู่กับในกระแสเลือดแต่ทีนี้ปรากฏว่า ในคนบางคนเนี่ยไขมันก็ไม่ค่อยจะได้ใช้แม้แต่ในเลือดก็ไม่ค่อยได้ใช้ อีกทั้งยังมีการกินฟรุกโตสเข้ามาอีก แล้วก็ไม่ค่อยเผาผลาญอีกฟรุกโตสก็เปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเพิ่มขึ้นอีกไตรกลีเซอไรด์ในเลือดถ้ามันมีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะ เริ่มไปเก็บอยู่ที่ ในช่องท้อง step ต่อมาในช่องท้องเริ่มเก็บแทรกตามบริเวณเซลล์ในช่องท้อง นะครับอ่าพอเก็บแทรกในช่องท้องเนี่ยนะครับพวกนี้สะสมไประยะยาวนี่ก็คือกระบวนการในร่างกายเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วนะการเผาผลาญอะไรพังหมดนะ พอมันมากขึ้นเรื่อยๆจากในช่องท้อง มันก็จะเริ่มเก็บเยอะขึ้นที่ตับ นะฮะแล้วก็เป็นภาวะไขมันพอกตับ อ่ากลไกการสะสมไขมันเนี่ยมันจะสะสม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไล่ไปตาม step ความรุนแรงไม่ใช่อยู่ดีรุนแรงสูงสุดเลยนะร่างกายมี buffer ต้านทานต้านทานก่อนที่จะไปถึงจุดที่แบบจะไปถึงใจกลางไปจนถึงตับเลยเงี้ย มันมีกระบวนการบริหารสัพพัดก่อน นะฮะมีเขื่อนต้านอยู่หลายเขื่อนก่อนก็เขื่อนแตกที่เขื่อนที่เขื่อนแล้วก็เข้าสู่จุดศูนย์กลางเมืองหลวงอ่ะตับเนี่ยเวลาที่จะโดนไขมันพอกตับได้เนี่ย มันจะต้องเป็น step ตามที่ใช้ไล่มาให้ฟังเนี่ย ถ้าใครที่ กระบวนการเผาผลาญยังดีไขมันสะสมในผิวหนังสะสมแล้วก็ใช้ออกใช้ออกใช้ออกมันก็เป็น buffer ให้ไม่ต้องด่วนที่จะไปเก็บในช่องท้อง ในช่องท้องก็ ก็จะไม่ต้องรับความเสี่ยงใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเอาโอเคเริ่มที่จะเขื่อนนี้แตกแล้ว เขื่อนใต้ผิวหนังแตกไปเขื่อนช่องท้องเขื่อนช่องท้องเอาไม่อยู่ตอนนี้แหละครับศูนย์บัญชาการใหญ่ยิงเข้าไปเซลล์ตับไขมันทุกหยดทุกเม็ดที่เกิดขึ้นตอนนี้คือจะแทรกอยู่ในเนื้อตับตลอดเลยเกิดภาวะไขมันพอกตับขึ้น นะครับ ทีนี้แสดงว่าไอ้ข้อมูลทั้งสองอย่างที่คนละขั้วกันเนี่ย มันมีจริงทั้งคู่นะ แต่มันจริงคนละคนละคนกันคือมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนในกรณีของคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงและระบบการจัดการพลังงานในร่างกายสมดุลเป็นปกติไม่ได้สะสมพลังงานเป็นอ้วนมากนะอ้วนเกิน นะครับหรือว่าแบบเอ่อ คนที่ ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงเผาผลาญดีมันก็จะตอบสนองต่อสิ่งที่เรากินเข้าไปอ่ะแตกต่างกัน นะครับอ่าการจะไปเก็บสะสมจะไปทำให้เกิดสภาวะความเสื่อมสภาพอะไรเงี้ยแต่ละคนจึงไม่เท่ากันทีนี้ถ้าเราไปใช้ข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งแล้วก็ขีดเส้นใต้ว่าทุกคนเหมือนกันหมดเนี่ย อาชัยถือว่า คนที่ให้ข้อมูลในฝั่งเดียวอ่ะเป็นคนที่มีความรู้แต่เผิน คือคิดซะว่าสิ่งที่ตัวเองรู้มันครอบจักรวาลแล้วก็ใช้กับมนุษย์ทุกคนได้ นะครับ เป็นความรู้ที่ถูกต้องแต่เผิน เพราะใช้ได้ไม่ทั้งหมด ครอบคลุมไม่ทั้งหมด นะฮะเชกเช่นเดียวกัน ในกรณีของคนปกติ แล้วก็ใช้การกินผลไม้ปกติเนี่ยนะครับ มานำเสนอ แต่ดันไปนำเสนอให้กับคนที่เป็นโรคเบาหวานประเภทที่สองอย่างรุนแรงอยู่ หรือคนที่เป็นกลุ่ม metabolic syndrome อยู่ คนกลุ่มที่มีภาวะไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงมากอยู่เนี่ย แล้วไปแนะนำแบบเนี้ยคือไปฆ่าเขาตายเร็วขึ้น เพราะว่ามันไม่เหมือนกันอ่ะ อันนั้นเขากินเข้าไปเขาไม่ได้ใช้เป็นพลังงานเลยเขากินเข้าไปแล้ว มันจะเกิดเอ่อ de novo lipogenesis ขึ้นอย่างรวดเร็วเลย คือเก็บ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 อัดตับอัดตับอัดตับเนี้ยครับ นะฮะ แล้วก็เพิ่มภาวะดื้อต่ออินซูลินอย่างรวดเร็วเพิ่มขึ้นจากภาวะที่ไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นการอักเสบเพิ่มขึ้นและตับเริ่มตอบสนองต่อ ฮอร์โมนหลายชนิดได้แย่ลงอย่างเช่นอินซูลิน มันก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดยากขึ้นไง นะครับ นี่แหละ ไอ้คนสองกลุ่มเนี่ย มันเถียงกันแทบเป็นแทบตายเลยนะนะเถียงใส่กันแบบไม่หยุดเลย ถ้าใครที่ฟังคลิปนี้และวิเคราะห์ข้อมูลตามคลิปนี้ คุณรู้ข้อมูลทั้งสองอย่างนี้ ต่อไปเวลาเห็นคนสองกลุ่มนี้เถียงกันอ่ะ เราก็ ฟังเฉยๆก็ได้ แล้วก็เออ เขาอาจจะแง่ใดแง่หนึ่งแง่เดียวนะครับ หรือบางคนอาจจะขำๆอยู่ในใจก็ได้ว่าเออ คนหนึ่งเขาก็รู้จริง อีกคนหนึ่งก็รู้จริง แต่ข้อมูลสองคนเนี่ยใช้ไม่ได้กับทุกคน ใช้ได้กับบางคนนะ ประมาณนั้นเลยนะครับ